บทที่หนึ่ง การกดขี่ชาวอิสราเอลในอียิปต์ Exodus หนึ่ง หลังจากโยเซฟและพี่น้องของเขาเสียชีวิต ชาวอิสราเอลในอียิปต์ก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขามีลูกหลานมากมายและกลายเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก ฟาโรห์องค์ใหม่ที่ขึ้นครองราชย์ไม่รู้จักโยเซฟและผลงานของเขา จึงกลัวว่าชาวอิสราเอลจะกลายเป็นภัยคุกคามต่ออาณาจักรของเขา การกดขี่ชาวอิสราเอล ฟาโรห์จึงออกคำสั่งให้กดขี่ชาวอิสราเอล เขาบังคับให้พวกเขาทำงานหนักเช่นการสร้างเมืองเก็บเสบียงคือปีทะอมและราเมเสสอ ชาวอิสราเอลต้องทำงานเป็นทาสอย่างทารุณ แต่ยิ่งพวกเขาถูกกดขี่มากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมีจำนวนมากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น คำสั่งฆ่าทารกชายชาวฮีบรู ฟาโรห์เห็นว่าการกดขี่ไม่สามารถลดจำนวนชาวอิสราเอลได้ เขาจึงออกคำสั่งที่โหดร้ายยิ่งขึ้น โดยสั่งให้หมอตำแยชาวฮีบรูชื่อชิฟราและพูอาฆ่าทารกชายชาวฮีบรูที่เกิดใหม่ แต่หมอตำแยทั้งสองกลัวพระเจ้ายิ่งกว่าฟาโรห์จึงไม่ทำตามคำสั่งและปล่อยให้ทารกชายรอดชีวิต ฟาโรห์จึงออกคำสั่งใหม่ให้ประชาชนทุกคนโยนทารกชายชาวฮีบรูลงในแม่น้ำไนล์เพื่อควบคุมจำนวนประชากรของชาวอิสราเอล สรุปเรื่องราว ในบทที่หนึ่งของหนังสืออพยพชาวอิสราเอลในอียิปต์ถูกกดขี่อย่างหนักโดยฟาโรห์ที่กลัวว่าพวกเขาจะกลายเป็นภัยคุกคาม ฟาโรห์ออกคำสั่งฆ่าทารกชายชาวฮีบรู แต่หมอตำแยปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่ง ในที่สุดฟาโรห์จึงออกคำสั่งให้โยนทารกชายลงในแม่น้ำไนล์เพื่อควบคุมจำนวนประชากรชาวอิสราเอล ติดตามเราเพื่อสำรวจเรื่องราวลึกลับและบทเรียนจากพระคัมภีร์ที่น่าตื่นเต้น อย่าพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามและกดกระดิ่งเลย